สวัสดีครับผมก็ผมเทอร์ที่ซิกเกม Channel อีกครั้งนะครับ ใน part นี้เนี่ยผมจะมาทำโต๊ะ enchant กันนะครับ โอเคไม่นอนหรอกลุกแล้ว ทำไมเองยังยืนอยู่ตรงนี้ เองไปหาที่นอนดีๆแล้ว เดี๋ยวซอมบี้มันเกิด เดี๋ยวมันจะมากัดเอง ไปรีบเข้าบ้านไป ไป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 อย่าให้ผลัก ผลักใส่ไล่ส่งแบบสุดๆแล้วนะเนี่ย โอเค ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ผมว่าผมจะต้องให้อาหารชาวบ้าน เพื่อจะทำให้เขามีลูกเพิ่มอีกนะครับ ป้อนเลยป้อน ครับ โยนทิ้งไว้ได้ปะ อ๋อนี่พ่อแม่ลูกอยู่นี่ปะเออนอนเบียดกันเชียว เราไปดีกว่า เราทำบ้านไว้ให้เขาแล้วนะสองหลัง มันจะต้องเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นแน่นอนไม่ต้องห่วง ในอนาคตผมต้องศึกษาว่า เอ็น พี ซี มันเปลี่ยนอาชีพยังไงนะตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้เลย ปวดสมอง เล่นอย่างเดียว อืม ผมจะทำโซนโต๊ะ enchant ตรงนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยทำบ้านทีหลัง ทำกลางหมู่บ้านเลยจ้า ทีนี้เนี่ยผมจะทำการ ทำโต๊ะ enchant โต๊ะ enchant ใช้ obsidian หกป่ะ แล้วก็ใช้เพชรสองก้อนป่ะ แล้วก็หนังสือหนึ่งเล่ม อ่ะ ผมคิดอยู่ผมจะทำตรงไหนดี บ้านก็ยังไม่รู้เลยจะสร้างตรงไหน แต่ตรงนี้เป็นสวนเนี่ยประเด็น เออ อาจจะขึ้นมาทำตรงนี้แล้วกัน เคลียร์พื้นที่ก่อนก็ได้ ชึบชึบ เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่า ขุดดิน บริเวณรอบๆนี้นะคะให้มันเรียบ ยังไม่รู้เลยบ้านสร้างตรงไหน แต่สร้างที่ enchant ก่อน ที่ enchant สำคัญกว่านะ บอกเลย เพราะว่าถ้ามีที่ enchant แล้วโลกเราจะสบายขึ้น แบบสุดๆ เอา crafting table ไปวางก่อนนะโต๊ะ craft ไปวางก่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดห้าจำได้อยู่จำได้อยู่ ยังมีความเชี่ยวชาญอยู่ ปูดินก่อนนะปูดินไปก่อน ผมจะทำการวางโต๊ะ enchant ตรงนี้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราจะทำห้องแล้วก็ทำระเบียงไว้ดูวิวตรงนี้ สวยนะเอออลังการดี เห็นชาวบงชาวบ้านอย่างนี้ อ่ะแล้วเราก็ทำชั้นหนังสือเลย แล้วก็ผมเก็บหนังวัวไว้ประมาณหนึ่งนะ ก็น่าจะทำชั้นหนังสือได้หลายอยู่ ไข่เราก็มีเยอะอยู่พอสมควรด้วย ไม้ก็พอมี ได้มาสิบเอ็ดบล็อก ขุดดินนิดนึง ชั้นหนังสือเนี่ยเราจะต้องวาง ห่างจาก นะโต๊ะโต๊ะ enchant หนึ่งช่องนะฮะเพื่อให้มันส่งพลังงานเข้าไป นี่ อืมแบบนี้แบบนี้ ได้ต้องใช้ประมาณสิบห้าบล็อกแต่ว่าเราสามารถใช้ได้มากกว่านั้นนะเพราะว่ามันจะปลด limit level อะไรที่อย่างเลยแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะใช้แค่ สามสิบเวลอะไรเงี้ยอืม ผมก็ไม่ได้รู้จริงหรอกแต่ว่ามันประมาณนี้แหละ เท่าที่ผมฟังมา ผมฟังเขามาอีกทีนึงเหมือนกัน อยากได้หนังสือเพิ่มอ่ะ ต้องฟาร์มวัวอีกเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องทำกล่องเก็บของข้างหน้านี้หน่อยนะ เพราะว่าผมต้องการเก็บ lapis ไว้ข้างหน้านี้ ประมาณตรงนี้แล้วกัน หน้าหน้าโต๊ะ enchant เนี่ย อุ้ยเกะกะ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 ทางเข้าไม่สวย โอเคประมาณนี้ แล้วก็ขุดนิดนึง อืม เสร็จ ทีนี้ผมก็จะทำการ หาบล็อกมาทำเป็น ห้อง ห้อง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  ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากได้เป็นบล็อก stone นะมันจะสวยกว่านี้นิดนึง เออผมต้องเอาอันนี้มาซ่อมก่อนผมจะได้มีบล็อกหินนะ โอเค ง่ายแค่นี้ เอาโต๊ะซ่อมมาซ่อม จะได้สามอัน ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อย ทีนี้ผมจะทำการขุดหิน ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขยายพื้นที่มาอยู่แล้ว มันไม่สวยไงฟาร์มวัวแบบเนี้ยติดกำแพงเกิน โอเคประมาณนี้น่าจะพอ น่าจะนะ ทีนี้เราจะทำเป็นห้องไปเลย ผมต้องทำให้มันมีทางเดินด้วยนะ มันจะได้แบบโปร่งๆหน่อย จะได้ไม่ไม่อึดอัดเท่าไหร่ กลัวมันจะอึดอัดเกินไป อืม ประมาณนี้ แล้วก็ทำสูงนิดนึง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ทำเป็นประมาณนี้ ทางเข้า จึ๊บ แต่ตรงนี้จะทำเป็นกระจก ตรงนี้จะเป็นกระจก ชึบชึบชึบ อ่า ตรงนี้อยู่ทำเป็นทางออกนะ น่าจะทำแค่บล็อกเดียวน่าจะพอ ตรงนี้ทำเป็นประตู เฮ้ย มันดูไม่สวยแล้วทีนี้ เอ่อ ต้องเป็นสองบาน ถ้าอย่างนี้ ตอนแรกว่าจะทำบานเดียว หันมาปุ๊บแม่งแหว่ง รับไม่ได้ โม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  จึ๊บ โอเค ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เกือบ เกือบตายเฉย อืม เรียบร้อย เอากระจกมาวางเลยนะฮะ ทำโล่งๆไปโปร่งๆไป อยากเห็นวิวรอบๆด้วย เรื่องของเรื่อง ชึบชึบ ชึบชึบ ทีนี้จะต้องเอาบล็อกดินมาต่อตรงนี้นิดนึง เสร็จเราก็จะทำระเบียงกัน หรือไม่ก็จะทำเป็นดินให้หมดเลยแล้วกัน แต่ข้างในต้องเป็น เป็นบล็อกเกี่ยวกับพวก ที่ไม่ใช่เนี้ย โอเค ขุดให้หมด ทำข้างในให้สวยๆนะ ข้างนอกช่างมัน เดี๋ยวมันก็จะสวยของมันเองนะ แต่ว่า มันจะเป็นแผนผังเมืองที่เละๆหน่อย แบบรถติดอะไรเงี้ย โอเค ต่อไปวาง ตรงกลางนี้จะต้องเป็นเกี่ยวกับหลอดไฟเท่านั้น โอเค มันจะได้ไม่มืด ดูมีออร่าด้วย เออโต๊ะ enchant ดูมีออร่าขึ้นมาทันที ข้างในมืดไม่เป็นไรนะ แต่โต๊ะ enchant ต้องมีออร่าหน้าไม่หมอง โอเค ประมาณนี้ ผมต้องทำทางขึ้นไปนิดนึง เผื่อว่าเราจะต้องทำหลังคาเพิ่ม ทำเป็นดินไปก่อน เราไม่มีต้นแบมบูนะ ถ้ามีต้นแบมบูเราจะสบายกว่านี้ มากด้วย จึ๊บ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  ปึ๊บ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 มา เราก็จะลงจากหลังคานี้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย ต้องทำประตูออกไปข้างนอก แล้วก็ทำจุดชมวิวตรงนี้ นิดนึงนิดนึง เฟี้ยว ทำเป็นแบบนี้ โอเคครับน้อง นี่สวย วิวสวยมากที่นี่ อืมแต่จะได้โต๊ะ โต๊ะ enchant นี่แหละ อยากได้สมุดเพิ่มแล้วอ่ะ ผมอาจจะต้องไปหาวัวเพิ่มเติมนะ มันไม่มีหนังแล้วนะ เอ้ย หมด หมด เดี๋ยวผมจะลอง enchant หนังสือสักอันหนึ่งแล้วกัน เออ ขาด lapis lapis อยู่ข้างล่าง วาย Bane of Arthropod เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่ไง เออ ครบได้ในสามเล่ม ได้อีกชั้นหนึ่ง เรียบร้อย ครบแล้ว <coughs> ทีนี้ก็ enchant ได้ไม่ต้องกลัวแล้ว ก็จะขาดทุน แต่เราก็ไม่มีหนังสือแล้ว ทำกล่องเก็บของต้อง craft เลยล่ะ เบอร์ เล่นเกมนานเกินไป สมองเริ่มเบลอร์ ปึ๊บ เอาไปเก็บข้างบน ทำบ้านแถวโซนนี้แหละ ข้างบนนี้ จึ๊บ เราจะเริ่มแยกของตรงนี้เลยนะ จะได้ไม่ต้องเก็บหลายรอบตรงนี้เป็นไม้ แล้วก็ตรงนี้เป็นแร่ ทีนี้เนี่ยผมจะทำบ้านเนี่ย ตรงนี้ต้องทำบ้านตรงไหนดี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเปิดดิ เปิดดิ ขุด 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 เอาไว้ตั้งข้างบนให้หมด ชึบชึบชึบ จะทำบ้านตรงไหนดีเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะต้อง ทำบ้านแถวๆนั้นนะ ซึ่งเราจะต้องเคลียร์พื้นที่ไปสักพักเลย ใช่ไหมเจ้าแกะ ยืนเก็บตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ในที่สุดหมู่บ้านเราก็มี blacksmith ตั้งถึงขั้นนะ เฮ้ย อ๋อ นี่ลูกบ้านเราถูกแล้ว โอเค ถ้างั้นเราจะต้อง ไปซื้อ name tag ด้วยนะ ไปซื้อ name tag ที่ spawn ก่อน อืม ซื้อมาสองอันเลย tag home สตีฟ ผมจะตั้งชื่อสตีฟ ตั้งชื่อ blacksmith แล้วว่าสตีฟ เป็นผู้ที่มีอาชีพคนแรก เพื่อต้องตั้งชื่อว่าสตีฟอะ เอาไปสตีฟ
Part นี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย